ไม่ใช่ไปพุ่นเข้าไว้
ใบคูณเก้าใบ
นับไม่เลย
ใบย่อมใบย่อบ่มีบ่อยู่นี่
มีครับมีอยืนนี่ก็มี
เออใส่รถเข้าไว้
ใบย่อมย่อม
นี่ไปใช้
หนึ่งสอง
ใบบุญย่อมใบบุญย่อมบ่มี
นี่เด้อบาดครบแล้วเด้อดอกแก้หาโคดอกไม้
มี มีอ่าขันหา
ขันหา
มีขันหาใบ ใบคูณใบคูณห้าใบใบคูณเก้า ใบยอเก้า
ใบย่อเก้า
ครับ แล้วก็เงินอีกเก้าล้าน
เงินเก้าล้าน
ครับ
ด้วยใช้ดอกไม้พุ่นนะ
แล้วก็
ธูป
ทูบอีกเก้าดอกครับ
โอ้ยยามก็ยังยามนี่นั่น
เฮ้ยทูบทูบอีกไอ้
ธูปเก้าดอก
กี่ดอกนะครับ
เก้าดอก
เก้าเก้าดอก
ธูปเก้าดอก
หนึ่งสอง
สาม
เก้าเก้าดอกสี่ดอก
ก็ดอก
ไอ้ว่าเขาดอกมัน
หนึ่ง สอง สาม
โอ้ยตายยังไงนั่น
สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
หัวนี่มันลดเยอะนี่หัวนี่มัน
เก้าดอก
หัวนี่ต้องไม่ยังเทวดาเลยนี่
อันไหน อันไหน
ครับอันครับ
ไม่นี่
ฮะ
เดี๋ยวได้นับกัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ้ยอยาก
หนึ่งสองสามสี่
นี่ดอกไม้อ่ะ
เอาใส่ใส่ว่า
ห้าหก
หมอนั่นไปเก็บเป็นยังมาบุ
เจ็ด แปดเก้า จะเป็นสิบ
ธูปเก้าดอก
นับใหม่อีกแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
จับสามเทียมก็ได้นะ
เจ็ดแปดเก้าโอเคครับผม
นักเรียนก็ได้เรียนง่ายตัว นักเรียนไม่กี่ไร
<laughs> เอามันสิบ่ไหลติล่ะมันบ่ไหลออกบ่
บ่น่าสิไรครับ
มี ฮะ
นะ
สันหาตรงด้านนี้เนาะไม่เป็นไร
ต้องหาอย่างมัดตัวกันจะมันไหลเนาะ
เอาเอียงมัด
อย่างบ่มีหรอ
ยาง เดี๋ยวจะกันได้ไหมมันสิบ่ไหลออกไว้เนาะ
ตลาดยังไม่เลยเรา
นั่น
ตลาดมันกระจำตลอด
มาใช้เป็นก้านด้วยเก่าก้านเลย
เออว่านั่นบานเนี่ยนี่มาเลยดิ
เออเป็นก้านไหมนะพี่
มืดมืดมั่วเนี่ย นั่งมันบ่อยากบ่ทุกคนนะ แต่ว่าพี่ เนี่ยบ่เอาซะนะมันต้องหันเนาะ
มันเฮียบอก
ฮะ เมียแล้วว่าใส่ถุงเนาะ
ใส่ถุงยางเนาะ
ต้องใส่ถุง <laughs> เอาแล้วสั่งลั่น
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ลั่นเอาไม่ เอาออกมาเอาออกมา
ว่าอยู่ได้ใส่ยาก
พะเยาเอาออกมา
อืมอยู่หาถุงยางเลย
ได้แล้วลงมาแล้ว
ฮะ
เข้าไป
จับสามแยกกันได้ไหม
หนึ่ง หนึ่ง สองสาม
ก็เรา
สี่ ห้า
จับสามแยกกันเลยอันนี้ก็
หก เจ็ด แปด
ราคาอีกบาทหนึ่งขาดอีกล้านหนึ่ง
เจ้าละเจ้าละ เจ้าละเจ้าละ
เทไปทั้งนั้นเลยเด็กก็รอนี่นี่นี่ยุคคางนี่เห็นว่านี่กำลังจะออกมาหัน อยู่ท้ายๆนี่นะ ดันไปทั้งทั้งหลายๆดันไปทั้งทั้งอะไรนะ
อันนี้ผมบอกเลยว่าหัน
เห็นปะ
เห็นนะครับเริ่มมันบอก
นั่นออกละมา
นะครับ
ใครจะใครจะเอาได้เลยนะวัน
เสร็จแล้ว
ก่อนง่าย
ยาน
ใครจะเอาปลาได้ไหม
มัดแน่น
อืมเอากันต่อ โอ้มาใส่ดอกไม้แบบนี้
ผู้ใดเอาม่วงบ่
นายหมอก็จะมีวัน
ต้องมายมเขายังเอกอยู่
กับแป้งเลยเนาะ
ฮะ
กับแป้งกับแป้งนี่กัน
เงินเก้าล้าน
ทางแล้ว
ใบย่อมจัก
ไม่ไม่ไม่ยอมเก้าการครับ
ใบย่อมกับเก้าก้านคือกัน
ครับ
ใบย่อมเก้าก้านคือกัน
แต่ต้องหักไว้ว่าจะมัดเขาใส่เนี้ยมัดมันกล้วยเลย
ครับ
นี่ยังไงเนี่ย
แล้วก็
อันใดอีกวัน
เออเราไปไว้วันละที่มัดที่อะไร
มัด
อ้อยมาทั้งข้างบ่พ่อไง
มัดใส่ขางไส้อะไรด้วยนะ
มันมาใส่ขางนะครับเนาะ
กับกล้วย
ครับ
กล้วยกับกล้วยเงียบเลยกับพวก ได้นะต้องได้ครับ
มาแม่เจ้า <laughs> นี่เอาอันนี้บ่มัดพ่อไงเอาอันนี้บ่
นี่อันนั้นเราเห็น เราเห็น
เอาเนื้อตัดบ่
ฝ่ายใหญ่นะฝ่ายใหญ่ฝ่ายใหญ่
นั่นสำคัญเลยไว้คนเดียวแค่หมอจะมีไป
<laughs> พ่อใหญ่หมอสอนเนี่ย
ลูกคนนี้ท่านไปยังเงี้ยมันจริง
เจอเยอะ
ว่าให้
ว่าเถิงกับทีก็
มัดมัดไตยังเป็นเลยตัวมันอยู่
ได้ใช้กินมัดบักก้อนมัดบักแขว
เออมัดสองยานหมดเลย
อันนี้ว่าจะมัดใช้กับเสาจะไป
อันนี้เอาเอาอันนี้เพิ่นว่าเอาอันนี้มัดไหม
เอานั้นมัดนั้นมัดอันนี้ก็มัดกับเขา
เอาอันนั้นมันจะมัดใส่เสาสั่นครับผม เอานี่เอานี่เอานี่พันเลยนี่
ยังมี
เอาหลายอยู่หลาย
มันยังอยู่หลายอยู่
ประมาณนี้
แต่มันแน่นนะมันแน่นมันแน่น
คนเป็นนั่น
อยู่บ่มางานตรงเลย
มัดสองคนแล้วมันจะอยู่
ยัง
เป็นกล้วยอันเป็นกล้วยกันก็
สองงานด้วยสองงานเลย
สอนสอนรถเป็นอย่างครับเดี๋ยว
ที่ทั้งใต้ที่อีก
โอ้ครับ
เกี่ยวเกี่ยวสั้นๆเอานะเกี่ยวใช้ต้นกล้วย
มัดให้แน่นเด้จังสิอยู่นำกัน
อยู่ครับ
ป่าน้ำเหนียวไทยมันพอเอา
สองข้าง
เอาทั้งมีเสียงนิดหน่อย
มันจะความเห็นที่อยู่อยู่แน่
นี่เอาเนี่ยพันน่ะพันน่ะอีกสั้นหนึ่งข้างล่างมันจังบ่ล่ม
มันก้อนมันก้อนมันอยู่
พันสองปอไหม
มันก้อนต่างต้นก็อยู่ มันมันก็ติดอยู่ที่เจ้า
เกี่ยวไก่ลงไปทางไหน
ใช้มังได้มังเล็บไปคนออกนอก แต่มันงานที่มันไม่
งานที่ว่า
เออ
จากมาหมู่เก่าบ่
แต่ว่าอยู่ใน
อยู่หลังบ้าน
หลังบ้านครับ
ไปที่หลังเรา
อยู่หลังบ้านครับ
แต่ว่าถือไปว่ากันหรอวะจะได้เห็นนั่นแหละ
หน้ามือ
นั่นนี่ดอกว่าย่ามเวลา
เกี่ยวรัดใช่นี่นะ
มือมือผมแข็งแรง
เออเอายังมัดบ้านไว้ใส่ห้อย
อีเลีย
อยู่เอา
เอา
ใหญ่
ใส่ใส่ยังไง
เอาไปอีกอันนึง
นี่เอานี่พันเลยเกี่ยวรอบล่างกลางกันครับ
สร้าง
อันนี้ละฟ้าอันนี้ไฟนี่ละมัดข้างล่างอีกสอดปอกหนึงครับ
มันดึงมันขาดได้เลยโอ้
มาอีกปอกล่างอีกปอกหนึง
ไปมันเป็นใส่
ต่อไปมันยังว่างจะเป็นบ้านต่อไป มันประเด็น แย่เดียว
โอเคสหางยังไม่แล้วนี่
งั้นเราอยากจะได้ เออ
นั่นละอยู่เลยบาท สันเดียก <laughs> คันสันรอบเดียวเอาสันคันสันรอบเดียว แต่มันสันเอารอบเดียว
บ่แข็งแรงเลย
เออเอาเรื่องมันดีรถ
เอารอบเดียวรอบเดียวเออเออถึงเยอะเอา ตัดสันลาย
คนไหล
<laughs> รอบเดียวมัดรอบเดียวรอด อืมเนอะ
มันสิมัด
เดียงเหรอ เลยจับรอบมึงเนี่ยแต่มันเดียงกัน
ก่อนเขาเนี่ยกลาง
มันก็เดียงนะครับแน่น
มัดลงน้ำ
เงี้ยถึงตัว มาบ้างขึ้นรถกันนะเออ อันนี้มาเอาในอันนี้ซุ้มนี่เนี่ยใส่นี่ใส่ไงใส่ทั้งนอกใส่ทั้งใน
ตั้งไว้ตั้ง
ตั้งตั้งขา
เอานี่ตั้งขาด
แจ้งเอาไปต่อไว้ที่เส้นไปปูพญานาคเนี่ยก็เลยนี่ตัว ถ้าของหายไปต้อง
เออเรา
ไม่ได้กินเอากินย่างไม่นี้มันนี้เลยเนาะ เออเจ้าไม่ได้กินเราไม่ยังมัน อยากกินกินเรา เป็นไรไม่ได้อยู่
เป็นร้อยบ่อ่ะเอาไปอย่างร้อยบ่มึงในตู้กันด้วย
การควบคุมใจกับการนั่น
สามพันห้า
ผมมากันมานั่งอยู่เนี่ย
เออเดี๋ยว มันกำลัง
เอาเลยครับ
เนาะ ลมแห้งอยู่นี่ก็ขึ้นเนี่ยประมาณหาทุ่มกว่า
ประมาณสองอาทิตย์แล้วเนี่ย มันเอาแต่ข้างนี้ออกก่อน แล้วเอาเพิ่นสิ
เป็นดาราหนักกล้องนะครับเด้อ
เพิ่นสิแบ่งให้ มั่ง
ดาราหนักกล้อง
บัดนี้ เฮ็ดนี้แล้วจังสิมั่งบัดเนี่ย
พวกนี้
ได้ไล่ฤาษี
ภาพภาพมีสองชนิดแบบนี้
เอาจับขาว ฤาษีดิ ไม่อย่างงั้น
อ๋อนี่ฤาษีไล่ไล่ฤาษี อันตาปะขาวนั่นบ่มี
เอากันอย่างนี้สองอย่างเนี่ย
อ๋อน้ำกัน
คือมันร่วมกันข้ามพุทธ
อืม
อันนี้จุดนี้อะไรฤาษี กับมีหนวดฤาษีหนวดเง่า ไปมาแล้วบ่ยังอยู่บ่ตอนนั้นมาไป
ฤาษีมีเมียเด้อติ
อันเดียวนึง
ปั๊มมีเมียปั๊ม
อืม
คนจูไงที่กำลังนี่เนี่ยตั้งใจ
มันของผม
บ่คือพระ
มาจากตั้ง
พระแล้วเทื่อกับร้อยคือกัน
พากันร้อยเฮือน
เอาไว้
พากันร้อย
เออนั่นแหละที่กัน
ยังอยู่หน่อยนึงอยู่แค่อยู่ใส่
ดังไปได้ก็ตำได้
ครับ
เรื่องตัวนี้มันอันตรายที่สุดล่ะ
ยามดีแล้ว คือเลิกยามยามยังเดียว
หายังหาข้าวหมาก
พาข้าวหมากครับ
นั่งไม่เคยว่าจับ
ผู้เฒ่า
ที่หกผู้ต้นต้น
ต้องเอาอยู่น้ำวัดครับผมเอาในวัด น้ำเมียคู่มันมีอยู่เตรียมไว้
เคยเนี่ยคู่อ่อนผู้แม่น่ะ
ถ้ากันหมู่ไม่ออกคำมันก็มีอยู่ดิ
วางไว้ต่างหาก
ไม่ออกคำมันสิมีอยู่มันสิเตรียมไว้หมดล่ะ
ที่ว่าเจ้าของ
อันนี้ที่โคกตัวนี้แล้วก็จะได้เฮ็ดตัวนี้อีกบัด
จ้ะ
ยาวมาเบิดเลยเดี๋ยวนี้มันจะได้
มีเก้าดอก พอดีทาเลิกดี
ว่าพามคือพรหม
ความคือพรหม
พรหมมาจากผู้บิดามารดาครูบาอาจารย์ เป็นพรหม ต่อไปเขามาง่ายว่า เขาเอิ้นภาษามันเขาเราข้ามมาแล้ว
อันนั้นทูบยังไง
พวกอันนี้บูชาโชคลาภ
บูชาโชคลาภ
มีโชคลาภผมนี่
เพื่อเพิ่นมา
ดวงดีก็ได้
จักดอกครับผม
เก้าดอก
เก้าดอก
แต่ว่าคันหน้านี่เฮ็ดบนทง เราเอารถไปใส่เอารถตักรถตักขึ้น
ครับมาจาก
ไอ้รถสองคันนี่รถทิพล้อไหมรถรถทิพล้อคันทิพล้อของเราตักขึ้นเลย
บูจุดธูปเก้าดอกบูชาโชคลาภ
ใหญ่เลยแต่เขา
จักดอกละสิบห้าดอก โชคลาภสิบห้าดอกบ่ครับ
ละสี่สิบบาทสมัยได้กินมาเฮ็ดปีนึง
อานี่มันหมายก็ว่าสั้นดินน้ำไฟลม
ท่านดินน้ำ ครับผม
เขาเรียกว่า ไอ้เมียธรณี
อืม
ปุ่นเปียกไว้
ชั้นฟ้าที่ฟ้าชั้นดินเดี๋ยวเราง่ายสินะ
ครับผม
ง่ายดี
ปุ่นเปียก
อันประวันพื้บ่ อันนั้นประวันพื้บ่
ยัง
ข้าวหมาก
ไปพูดแล้ว
พอภาพนี่ต้องเคี่ยวหมากมาเตรียมหมากของผมทำงาน
มันบ่ไปบ่ได้แต่ยาอยู่เพิ่น
อันเรื่องสำคัญนี่นาเสียวว่าพร้อมนี่
เอออันมันต้องเตรียมไว้เลยอยู่งั้นน่ะเฮ็ดไปรวด เพราะว่ามันมีผู้มี
มันสิได้เลิกแล้วมันสิจบบทแล้ว
นั่นแหละต้องเตรียมมาเลยไป
จะให้มันไงห่วงนี่บ่ต้อง
เตรียมมาเลย
ขั้น
ใครที่ใครเขาเจ้าขึ้นบ่พอ
ขั้นว่าบ่มีเข้ามาก็ เอามานำเตยมย้ายก็ได้บ้าน
เออมันบ่มีหรอกมาถามผมเห็นมันสิได้ทา
มันอยู่หั่นก็บ่เกี่ยวหมากไว้ปัจจุบันนี่ว่าก็ได้
พูดแล้ววัดพูดแล้ว
มาละตอนนี้ล่ะมันจังมวน
บาง
จังบ่ยากก็ได้
อันนี้ก็คือครบแล้ว ยังคำหมากคำเดียวสองคำ คำหมากสองค
ไม่ได้แปลเลย
เอาขึ้นที่สูงเนี่ยอันเต็มละ อันเนี้ย
เอาไว้มุมไหน
นี่ละเอาเครื่องเนี่ย
ถึงห้านนี่บ่
เออทั้งนั้น
ตัวนี้เดี๋ยว
มาแล้ว
ตัวนี้ผู้ได้จุดมาดิ
ใช่
มันก็ดอก
อันนี้เจ้าเจ้าตัวเดี๋ยวจับรับตกลาบ อันนี้ก็ตกปืนก็เจ้าเจ้าบุษาเออมาเทียน ครับมาเทียน ต่อไปเลยครับผม
ต่อเอาต่อ
เอามาว่างให้
วางไว้เอาวางไว้ก่อนเออนั่นละ
อย่าว่างไว้เนี่ยไปเอาเรา
เอาวางไว้เออเอาวางไว้ก่อน
ไว้มันต่อมือเจ้าได้ เออ ฮะเป็นยังว่างออก
ออกอีกแล้ว
เอาออกตัวออกเลยจะได้แค่นั้นที่กระดอกที่กระดอกเลย เออไม่ได้ เก็บตีดอกยาก ว่ายากไม่ว่ายากแต่ ตอนมันเจ้า เจ้าเองยากกว่าไป ที่ได้ให้นิดหน่อยอยู่ ไปรุ่นใจดี เจ้าที่มันจะอ่าช่วยได้
อืม คมจะได้มีดแม่วินแม่ค้าคมคักจะได้
เด็ดออกมา
ไอ้จุ๋มมันจะออกนะว่าจะต่อกัน
ที่จริงเอาไส้รถไปยังไงเนี่ยมันเป็นยังไง
ไม่เนาะ
ใส่หมดแล้วมันใหม่น้ำกัน
รอยเด็ดมือออกมา
โอ้ยกันอยากกินก้อนได้ไหม
จุดอันไหนอีกอ่ะ
มันเหนียวจะเม็ดด้วยเนาะ
มาแล้วมาแล้วกินข้าวเหนียว
เดี๋ยวเพิ่นสิได้จุดอีกอยู่ครับ
หอนแล้วจ้ะ
ก็อยู่ตรง
พี่พี่ทั้งพี่
ละมุน
นี่ไฟทั้งพี่เลย
อ่าจุดดังไปจุดดัง
เทียนเลย
เอา
อุ๊ย
นี่
พ่อบ่บ่ได้คือผมมือเจ้า
เอาน้ำไปเล่าเนี่ย
ไปกินแต่ตอด
เรากินจนว่าฮ้อนเวียนเนาะ
เราไม่ได้จับ
จับมีดกับมีดตอดจับไม่ขีดกับไม่ขีดตอด
คนไปหาเลย
เป่าอยู่เรื่อยตัว
คนจะหาจากโลกจากไฟตัว เอาเรียกถวายคน ปูนาก็เลยว่าดี เอาหนังมาปิดที่ตัด เจ้ากัน เอ็ดบังๆเลยจังหน่อยตัวโอ้ยก็ไปห้องขับกันเนาะ มันกันย่อยจะจะฟังเทียน
มันฮ้อนเอาไปจุดดุน
เออจะไปหูคือเราเนาะ
โอ้ยโอ้ยเขา
ที่ที่แล้วเนี่ย จับกันได้เลย
พอมันก่อน เอาจุดก็ดอก
กูจะไม่ได้วางไว้
ได้ครับ
เอาไปบอก ร้านพูดไปย้ายนั่นนะอธิษฐานมาบอก
ว่างตัวว่างตัว
โอ้ยอยากให้มันเย็นก่อน
อันเจ้า มาว่าไหวพระ ว่าถวายนี่ก่อน เจ้าของจัด เออมัน เป็นใจกับไฟมันอ่อน มันเป็นไปแล้วคนเรา มันเรียกส่วนมัดละสมอง ไปไปกินหมดไป อ่ะตัดเรื่องเอาหมด
ตั้งไว้ได้เนี่ย
ไปไว้แล้วก็เนี่ย เอาไปไปปวดเย็น
ไปไหม
ไปไหม
นี่เอาตัวนี้ไปจุดซอยฮะ
เออมันห่อน
ปัญญา
ว่าบ่ได้
อิมินาสการเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะตังสังฆังอภิปูชยามะ บัดนี้ก็วัด วิปติปฏิภายาสัพพทุกขวินาศายปริตังภูตมังครังวิปติปฏิภายาสัพพสัมปติยวินาศายปริตังภูตมังครังวิปติปฏิภายาสัพพโลกาวินาศายปริตังภูตมังครังสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิสาธุพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเจ้าที่เจ้าฐาน วันนี้ลูกหลานจะได้มายับใหญ่ใส่สวยเมียธรณีออกจากที่จากฐานเพราะว่าที่นี่ลูกหลานเสียด อย่างไร เสียดปลูกบ้าน เฮ็ดเฮียนหรือลงเออลงลงรถอ่าขอให้พ่อปู่พ่อพุ่มพยะลำแพนขอให้ยับใหญ่ใส่สวยออกไปข้างนอกก็เด้อเอาเอาเขาขวดอยู่ออกไปนี่เนี่ย เอาเขานี่จะจำจำเสียงเอาลงไปเขาจะข้างนอก
เอา
นอกเขตเนาะ
เอาเทียนออกขยับออกจังหน่อยนะครับ
ที่หมายค่าสูงขอบ้านนะ
คำใหญ่ๆเนาะ
เออคำใหญ่ๆล่ะ
จับกัน
จำใส่จำใส่จำลาบดีกว่า
เออจำกับไปพุ่น
เอาออกไปนอกเขตพุ่นละ
ไป ตีไว้เด้อ ยับง่ายใส่สวยเลยเจ้าเมียธรณี
ออกไปอยู่หมู่ไม่
ไปไว้
ในนี้ก็จีสร้าง
ยับง่ายใส่สวยออกจากเขตเท่านี้ละ อิติปิโสภะคะวารังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโรภวิทูนุตโรปุริสะธรรมสารติสตาเทระมนุสานังพุทโธภะคะวติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกกายโกเอปัสสิโกโอปนายโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติสาธุ สัพเพกาเมจรูเปติริสิเคจันเรเควิมานิทีเประเทจกาเมตลุมนะคะเนเคหาวตุมเหเขเตน ภุมมายันตุเทวาทยถายคันนปนาคาติสันตาสันติเกยังสินังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสวนากโรตาธรรมสวนากโรอายมทันตา สาธุ หลานมีที่ได้ พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายที่สักขีพยาน เพื่ออันเงียบกสาง เล่าเขาไงเพิ่นมาได้ไหมเล่าเขาไงเพิ่นไงบุญ ล่ม บัดนี้ขอให้พ่อปู่พญานหยาบเอาสิ่งที่มันบ่ดีหนีปู่เด้อปู่เด้อ
มันยกเขาอันเสาโทใส่พญาหนอมอยู่
วันนี้เอาสิ่งที่ดีเข้ามาในนี่ ให้ตัวแทน ตัวแทน คือลูกเขยเพิ่นเหมือน
กันแล้วพญาหนอมไปก่อนแล้วกันแล้วนี่ก็เลยหาเลยนะ
ชื่ออะไรนะ เออลูกเขยเพิ่นหรืออันนั่งบุญนี่ละเป็นผู้ที่รับมรดกจาก
มันกำลังจะทำพิธีอยู่
พ่อ ใหญ่ปู่ตาทวดยังก็ได้
ยกเสาอยู่ศาลเนี่ยมันยกศาลไง
มารับ มรดกจากปู่ย่า นี่ล่ะเด้อขอแต่สร้างต่อไปขอให้มีโชคมีลาภมีรวย
ยังหยังออกไปพ้นรถ
ขึ้นก็ขาเชิญสาธุชัยโย
ชัยโย ชัยโย ชัยโย
สัพพทุกข์สัพพสุขสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวหนึ่งยับง่ายใจสวยไข่ป่วยอันนี้ก็ให้หายสักมื้อนี้วันนี้เด้อสาธุใช่
ใช่
ชัยโย ชัยโย ชัยโย
จะมีโชคมีลาภร่ำรวยให้ได้อยู่ที่กินในลูกหลานได้เองจะให้รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงสาธุ
สาธุ
มาย่างอีกมันได้มัดเสาดิ มามันนำกันกำหนดนี้มัน มาสวดสวดเอง อิติปิโสภะคะวาบุตรคนดังคนดังคนดังคนโผคนดังคนเนี่ยคนดังก็จะสำคัญยังไงก็ที่มึงคนดังคำตาอันเลียวตาเทิงมากูสมป่วยนางท่านพ้นปรมีเสียเลียวตาเทิงยินเสียพยายมพยายมยินเสียพยาการพยาการยินหมอจำแยหมอจำแยยินครูปูสือว่าพระศรีร้อยแปดพระองค์ดาวเทิงซายังยุงข่าวสังกาเต็งในน้องวันเดยเจ้าอยู่ที่สุขเสียมจะได้มีไฟฟันวันเงินในมันของทองไม่สายผู้สาคนเกิดปีจวดในรูผู้สาคนเกิดปีฉลูปีโกลงผู้สาคนเกิดปีขานเจ้าของอยู่ป่าผู้สาคนเกิดปีเถาะเป็นกระต่ายอยู่พงผู้สาคนเกิดปีลงเวงผู้สาคนเกิดปีเสียงเป็นงูงอเจียผู้สาคนเกิดเมียเป็นมาไม่แก้ผู้สาคนเกิดเมียเป็นเพชรกระจอกผู้สาคนเกิดปีวะเป็นลิงอยู่ป่าผู้สาคนเกิดปีละกาเป็นไก่กระตาเป็นซ้อผู้สาคนเกิดปีจอมน้ำคุณผู้สาคนเกิดปีกุนปีนุกับแก้วกันผู้สาเลียผู้สาคนโง่คนใบคนเกิดแล้วที่เก่าคนนอนที่คนเก่าท่าเก่าเมียยันประกันคุ้มกานักเลงมุนเยราชาวิสุทธิจามุนปีอหังวันทามิตุละโตอหังวันทามิตปโตไซ ไอโย
ชัยโย ชัยโย ชัยโย
นี่สะเดาะขอให้หมดทุกคนเด้อไป
สาธุ
หมดแล้ว อ้าววันนี้เอามาใส่มา
ได้มัด
มัดตัว อ่า
มันยกได้ย่อได้ป่ะ
อ่าลูกว่าลูกกันยก
เฮ้ยมัดเจ้ามัด
จะได้ โอ้มันยากนะลูก
ไปคนละให้ผู้ผู้คนละมัด
เออเอามันเนาะ เอาไงวางความแก้วเดี๋ยวว่าทำจะจับผม
โอ้หลายอยู่หลายคนอยู่เอา
คนไหนมันคือของนะ ไปทางแดงกบ
ผู้ผู้คนข้างข้างนี้กบ
ทางนี้กบ
ไปทั้งหน้าทั้งทั้งหมดครับไปทั้งทั้งหมดทั้งหมด
เอาอย่างไรไปก่อน อะไร
เอา กลับมากัน เอาอีกแล้ว หลายคนเปล่าเหรอ
มันบอกใจสามจุดเด้อ
สามสามอันสามยาน
เอาจุกุหมูตีดีบ่บ่เอา
บอครับ
เอาจิกกี้หางน้ำดีบ่
บอครับ
เอาไม่ตากหอยถุงเงินทองคำดีบ่เอาวันนี้
เอาเอามึงนี้ละสัตว์เอาเอา
นี่ละร่ำร่ำรวยๆนี่ละ
เอามัดไปเนี่ย
เอานี่มัด
เอ้ยนาย
ตาก
เจ้าแยกได้
อย่าเอาอยู่ซุ่มกินเย็นนะเงี้ยหัวกระใจให้แล้ว
ซุ่มกินเย็นเผา
อยู่ซุ่มกินเย็น
มันมันมีเดียวอยู่ตรงเย็นมีเดียว
มันพูดไปจะเอาแล้วมันอยู่บุงเปียกเนาะ
เปลี่ยนใหม่
นี่
เปลี่ยนใหม่แล้ว
เส้นเส้นนี้ได้บ่เนี่ย ได้ได้ได้อันนี้ได้บ่ครับได้ได้ได้
เจ้าขวน เดี๋ยวต้นกล้วยออกมันมัดเจ้าขวนเจ้า
ไปกบไปก็ได้
เอาเอาต้นกล้วยออกมา
เออต้นกล้วยออก
จะไปมัดตำเลยแม่มันก็งวยตัว มันทึ่งได้ เอาอันมัดไว้อีกต้นกล้วยใช้ต้นนั้นอีกต้นหนึ่งดิ
มันมีหมดมีกล้วยอยู่
งวยมืออื่นที่ต้นกล้วยเนี่ย
ที่ไหนอันมีมันไม่ได้
กล้วยตัดออกไม้ก็ได้นะ
ไปตัดทำไมก็ได้
อย่ามัดตำลันมันสิงวย
นี่มีบอลนี่เลยรอดๆนี่
มันสิเอาเสียกไว้มัดอีกต้นกล้วย
ไปตัดอีกสักต้นมีไหมเนี่ย
มันมีกระตัดเนี่ย
อันนี้ได้บ่นี่อันนี้ได้ครับ
เพิ่นจะต้นกล้วยอีกต้นนึง
มันจะ
มันจะไปตัดมา
เดี๋ยวให้
มันมันยากไป
ไปเอาต้นกล้วย
จะเผาหมดออก
ตะกอนกันหลายอยู่มันตายหุ่นลงหุ่นลง
มันแก่แล้วมัน
เป็น
โหลดบกปรุงยอดดิกล้วยก็ได้
ไม่หมด
มีดบ่มีบ่คือไปไปตัดจังไหนบ่มีมีด
เขาเตียววะ
ฮะ
ไปตัดต้นกล้วยบ่มีไปเขา
อยู่นี่สิใกล้ๆนี่บ่ อ๋อ
บ้านมันเยี่ยมนะ
ที่ลาลูกหลานเจียมอย่างนั้นดูที่ลาน้องวัด เป็นคลองบันไดกันมากง่วงหล่นเป็นอย่าง
เป็นเรื่องแล้ว หาแนวคำแล้วบ่มาเนี่ยหาแนวคำเสาแล้วบ่มา
เอาจากพระเจ้าเสียดอก จาก บอก ผู้ใหญ่บ้านแล้วเราเบา เอาเนี่ยมาถามเดี๋ยว
เอามองลำลำรวยๆนี่ละครับเอามองนี่ละ
เออลำเลย ก็ตามยิงน้ำน้ำอยู่ซุ่มกินเย็น แต่เปลี่ยนได้ไหม ให้เราลำรวยตัวนี้อ่า
มองลำด้วย ตายเงินตายข้อมี
ต่อไปอาจารย์ มันต้องมีต้นกล้วยแล้วนี่นะอีกต้นหนึ่งต้นอ้อยต้นพร้อมนะ
ต้องตัดต้นกล้วยอีก
อันนี้ ต้นอ้อย
ต้นอ้อย
เอออันนี้สองอย่างนี่เขาเฮ็ดแบบง่ายๆมา
เอออันนี้แล้วไปละ
แล้วไปแล้ว
อันนี้คือแล้วไปแล้วมันบ่ครับนี่
ครับแล้วแล้ว
เออครับผม
ครับเรียนที่หลังนะ
ให้มีให้มีต้นอ้อยนำ
ครับ อ้าวนี่
เอาโย
ยกถอยจากคนสักคน
ไปไปเอา
เออเอาโอ้โอ้โอ้
ระวังโดนไหม
อ้าว
ตั้งบ่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ติปิโยติปิเตเจตุโจมมรีจังมันตังนาทิสัพพเทวนังสัพพพุทธังอาคัปปโตปโมสติปฏิปฏิสติติไอทีสัพพะสนิหาสารเตสเนนังอามุงอามุงอามุงอ้าว จยันโตโพธิ จยานังนันเจวติวังตวังวิจโยมนเตนะมังกะเรอปลังจิตปัลลังเสเสติปุกเรมเสเสสัพพพุทธานังอัจจปโตปโมทติสุนัขตังสุมังครังสุปปะตังสุมุติตังสุโนติสัจจกนัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังปทักขินาปทักขินานิกัตตวะ ละพันตเทเบื้องนี้ได้เสาที่อย่างนี้มันตรวจเบื้องนี้ อย่าว่าบ่บอก
อืม
กันบอกว่าเถือกันยาก บ่ได้ต้นนี้ก็ควบหลังพร้อมนวล คือมีแต่ตกเก่า
อันไหนก็ครับ
ปัญหามีแต่ตกเก่าเลยนี่บอกตกเก่าเลย นี่มันนี้ไปใส่หมดเลย นี่เก่าไม่เก่า กูว่าไม่อยากเรียนโชคนี่อยากโชคนี่หรอกเอาโชคทั้งเหตุงานเหตุการณ์เล่นบ่จะมา มาเอาทั้งลาบด้วยมันยาก ชั่วจะได้ของเขาดิโอ้ วันนี้เอ้า แล้วจำมีสุด อ่าเชื่อว่า ทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาโดยประสงค์ขอบูชาพระพุทธบูชาพระธรรมขอบูชาพระสงฆ์ถวายแด่ครูบาอาจารย์เป็นองค์เจ้าอาจารย์ท่านพาน ทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มามีเทียนมีตกเป็นอาหารขอถวายแด่แม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทางเจ้าข้า แยกแบ่งออกก็ได้ไว้ครึ่งหนึ่งให้เขาเป็น เออข้างล่างก็ตัดได้ถ้วยหนึ่ง กับนั้นนึงก็เอาไปส่ง อันนึงก็เอาไว้ เข้าใจ แค่แล้วไว้มันต้องไว้ก็อันนี้ต้อง
เอาเอาถ้วยมาแบ่งครับผม
เอาแม่
นุ่มไปเอาถ้วยมาแบ่งนั่นแหละ
ต้มก็เอาไปไว้
อาจารย์มาแบ่งเอาอันนี้ไว้
ใกล้ๆกัน เอาสองกระสอบมากระสอบไปหนึ่งรถ
เอา เอาใส่ถุงเลยบอกว่าไงบ่ต้องใส่จานนั่นบ่ใส่ถุง
เพราะอันใจกับใส่จานไปเลย
อ๋อ
ของอ้ำเจ้าไปเลย
ครับอ๋อ
ต้อง
ภาพสิเอาไปนำ
เออจะไปถวายปูนคน
อ๋อ อันของอันอันของภาพเอาใส่ที่แบ่งไว้ไว้ใส่ภาพใส่ถุงไปให้เพิ่นไป
ถุงปุ๋ยไม่ใช่หรอก
เอาถุงเอาถุงห่อนน่ะมาใส่เลยครับบ่ต้องเอาจานมาเออต้องเอาใส่ให้พ่อใหญ่บอก
เออเอาไปซะว่าได้
อืมอืมแล้วตัวบาดนี่